เอาครับพร้อมแล้วเอา ไม้ใช้ไม้ไหมอ่ะไม้เนี่ยเอา ขึ้นเลยลูก
ณโอกาสต่อจากนี้ไป ขอเชิญแขกผู้มีเกียรติพบกับลิเก โรงเรียนวัดทุ่งพึ่งคณะหอมเหี่ยวเสนอในท้องเรื่อง ศึกชิงปลาภาคสอง เฮ้ฮัชชา Happy ยายายา Happy ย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 า เดิมลิเก ฮามากับแขก ถ้าเห็นแตกขึ้นแปรที่แก้ไข มาเป็นศาสนาฏศิลปินไทยเริ่มที่ไรออกที่แรกแขกทุกที Happy ยายายา Happy ยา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  ตามตำรับเรียนรู้ไหว้ครูก่อนขอยกก่อนก่อนพนมก้มเกศาขอคำนับกับคุณครูที่บูชาตามตำราเสริมสร้างแต่ปางบัน Happy ยายายา Happy ยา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 ฮัลโหลวังเกอย่าชมลิเกเชิญเล่เข้ามา อ่าเตรียมตัวลงจากเวทีครับฉากแรกเตรียมตัวฉากแรกได้เลย อ่าตอนนี้บนบนไมค์มีเอ่อบนเวทีมีไมค์ยังครับ
มีมีมีครับ
อ่ามีแล้วนะขอใช้สองตัวครับ ฉากแรกนำทุกท่านมาพบกับดาวร้ายประจำทีมงาน ดาวร้ายกางเกงหลุดอีกแล้ว ต้องน่าเห็นใจนะครับตอนนี้นักเรียนโรงเรียนเราหุ่น slender ทุกคนเลย ดาวร้ายประจำทีมงานพบกับฉากแรกเลยครับ
รับบทดาวร้ายใครใครก็รู้นี่แหละนักสู้จอมซา รับบทดาวร้ายใครใครก็รู้นี่แหละนักสู้จอมซา เลวแหกแหกรั้วตัวสร้างปัญหา ผมไม่นภาผ่านพ้น ฟังไว้นะผมลูกเจ้าแผ่นดินทุกคนรู้สิ้นปาใส ผมไม่เคยแคร์ก็เพราะแม่ตามใจ นิสัยเลวร้ายเหลือล้น ใครเด่นใครดีผมไม่ปีดาใครเด่นใครดีผมไม่ปีดา ถ้าขัดลูกตา เป็นชน เอ็งขึ้นมาเอ็งไม่คิดจะร้องหน่อยหรือ
ข้าต้องร้องเลยหรือ
เอ็งใช่ลิเกเปล่า
จริงข้าก็ไม่ใช่ลิเกหรอกซ้อมได้สามวันข้าโดนจานข้าจับมาเป็นลิเก ยังไงข้าก็หนีไม่พ้นหรอก
เอ้ยเอาสักหน่อยนึงเถอะให้พ่อยกแม่ยกเขาฟังเผื่อจะได้ตังค่าเช่าชุดลิเกคืน
เออเออ
เอ้า
มิวสิกมา เมื่อคืนผมฝันประหลาด ผมฝันว่างูมารัดในกางเกง
เจออะไรแน่
ผมตกใจ ลุกขึ้นดู อ้าวนี่มันงูของกูเอง
อ้าวโอ้โหนี่ปรบมือให้กับท่านกฤษดาสักเซตครับนี่ พ่อยกของเรานะครับมอบรางวัลให้กับอ่านัก พระเอกจันบุตรโอ้ยพระเอกเราอ้าวโห เรียกเสียงฮาให้กับท่านผู้ปกครองอ่า
เฮ้ยมึงบ้าหรือไงมึงจะหัวเราะทำไมออกก็ออกมาพร้อมกันมึงจะหัวเราะทำไม
กูเนี่ยรับบทเป็นเจ้าก่อนกูจะทำอะไรกูต้องหัวเราะเงือก
ก่อนจะพูด
กูก็หัวเราะเฮือกฮ่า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 
ก่อนจะกิน
ข้าก็หัวเราะเฮือกฮ่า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 
ก่อนจะนอนกับเมีย
ข้าก็หัวเราะเฮือกฮ่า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 
อะไรวะ
เหนื่อยวะ
จริงปะนะ
จริงไม่เชื่อถามประธานชัยวัฒน์ดิ
อ๋อประธานในบ้านครับก่อนจะนอนกับเมียเนี่ยต้องหัวเราะนะ
ไอ้นี่เล่นของสูง
ข้าเป็นเจ้า
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ เจ้าน่ะตะวัดจองแล้ว
ไม่ใช่เจ้าอย่างนั้นนั่นมันเจ้าไฮโลข้าเป็นเจ้าแห่งพม่ามีนามว่ามองกระเจ็บเลี้ยว
อีกรอบนี้
มองกระเจ็บเลี้ยว
คนเหี้ยชื่องั้นวะ
มีพระบิดาอยู่หนึ่งพระองค์นามว่ามองกระเจ้าเหี่ยว
ชื่อพ่อแปลกกว่าชื่อมันอีกวะเฮ้ยเฮ้ยชื่อพ่อมึงชื่องั้นจริงเหรอวะ
จริง
แล้วตอนนี้ว่าแต่พ่อมึงอยู่ไหนวะ
ย้อนไปเมื่อสิบห้าปีก่อน พ่อกูอะยกทัพไปที่ทุ่งพึ่งซิตี้ เพราะที่ทุ่งพึ่งซิตี้เนี่ยอุดมสมบูรณ์มีปลาร้ากินไม่เคยขาดพ่อกูเลยยกทัพไปเพื่อที่จะชิมปลาร้าแต่ผ่านไปนานแล้วพ่อกูก็ยังไม่กลับมากูว่ากูจะยกกองทัพไปที่ทุ่งพึ่งซิตี้ เพื่อที่ไปดูว่าพ่อกูอยู่ดีหรือเปล่าแล้วกูก็จะชิมปลาร้ากลับบ้านเมืองเรา
เออ ไปด้วยนะหนูอ่ะ
ได้ แต่ก่อนจะไปมึงร้องก่อนเข้าโรงด้วยนะเมื่อกี้ล้ำแค่นิดเดียวเอง
ได้ได้เดี๋ยวกูร้องก่อนแล้วลงให้ฟัง
เออมึงก็เป็นทหารเอกกูมึงก็อยู่กับกูมานานมึงชื่ออะไรวะ
เขาบอกชื่อขวยไม่ต้องอ่ะ
ชื่ออะไรนะ
ขวยไม่ต้องอ่ะ
สะกดยังไงวะ
คอ วอยขวยไม่ต้องอ่ะ
ครูคนไหนสอนมึงวะ
คุณตาไม่ต้องอ่ะ
เออไอ้ควาย จัดกองทัพข้าจะบุกไปที่ทุ่งพึ่งซิตี้
พระเจ้าค่ะไอ้ใคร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 
ถวายบังคมพระยาค่ะ มันชื่ออะไรนะ
ไข่พระเจ้าค่ะ
เจริญและกองทัพกูมีทั้งขวยมีทั้งไข่ ไอ้ควยไอ้ไข่ไอ้
พระเจ้าค่ะเฮ้ยเดี๋ยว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 ก่อนที่จะไป ขออะไรอย่างหนึ่ง
อะไรวะ
เด็กๆครับก่อนที่ผมจะเข้าโรงนะเหลือขนมให้ผมด้วยนะขณะนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลย หิวมากเลยนะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ อืมใค ที่จะให้เงินเนี่ยค่าเช่าชุดลิเกนะก็รีบให้นะครับ ก่อนที่ลิเกจะจบ ไปก่อนนะครับ
เพิ่งออกฉากแรกเพิ่งออกฉากแรกจะจบแล้วเนี่ยนะ เอามาแล้วโอ้โห แม่ยกแม่ยกของเราใจเย็นๆครับใจเย็นๆครับ ให้ทุกคนครับให้ทุกคนนะครับ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณนะครับในความเมตตาต่อนักเรียนโอ้โหเดี๋ยวโอ้โหพระเอก หลุดหมดเลย กระเป๋าหลุด อ่า โอ้โหขอบคุณมากขอบคุณมากครับเอาละ วันนี้คณะหอมอะไรหอมเหี่ยวของเราโอ้โห สู้น้ำเพชร สอนรามน้ำเพชรได้แน่สอนรามน้ำเพชรได้แน่นอน อ่ะครับพบกับฉากต่อไปครับ นี่ครับรูปหล่อ แห่งทุ่งพึ่งครับ ชนะเลิศ การแข่งขันดนตรีไทย นะครับในระดับเขตพื้นที่มาแล้วครับ
ขุนพลหนุ่มใจฉกาจ มีความสามารถรอบรู้ วิญญาณสิงเข้ามาสู่ มีเลือดนักสู้เข้มข้น ขุนพลหนุ่มใจกล้า มีนามว่า ฟ้า คำลน สวัสดีครับพี่น้อง ไม่รู้จะร้องอะไร วันนี้ข้าได้รับกับขุนพลฟ้าคำรามเลยว่าจะไปเข้าเฝ้าพระอยู่หัวด้วยกันแต่ไม่รู้ตอนนี้มาหรือยัง เจ้าฟ้าคำลน เจ้าฟ้าคำลน โจ๊กออกไปดูซิใครมาเรียกหน้าบ้าน ไม่มีพระเจ้าค่ะ เจ้าฟ้าคำรนเจ้าฟ้าคำรน
มันจะไม่มีได้ไงก็มีคนเล่นอยู่หน้าบ้านเนี่ย
เดี๋ยว
ทำไมวะ
มึงเห็นใครผ่านมาแถวนี้บ้างไหม
ทำไมวะ
มีคนถีบกู
เออแต่ถ้ากูเจอกูจะบอกให้นะ อ้าวเป็นไงเพื่อนไม่เจอกันนานเป็นไงเป็นไงเออสบายดีไหมเฮ้ย นั่งบน อ้าวมีเรื่องกันนะเรื่องถึงมาหาข้าก็เจ้านัดข้าจะไปเข้าเฝ้าพระเจ้าอยู่หัวไม่ใช่หรืออ้าวอย่างนั้นหรือมามากันเลย
ชุดนี้ชุดใหญ่ครับ นักแสดงออกมาหลายคนครับวันนี้
จอมกษัตริย์ขัดสน
อ้าว
ไม่มีคนเหลื่อมใส ปกครองพาลากว้างใหญ่ ไม่สบายสุขสันต์ อยากออกจากอาณาจักร แล้วลงสมัคร กำนัน
โอ้โห เดี๋ยวตอนนี้ใครเป็นเนี่ยกำนันเนี่ยกำนันอายก็ไปแล้วนะ อ้าว
ราชินีสี
โอ้ เสียงเพราะ
อยู่คู่บัลลังก์เจ้าพี่ ทุกวันแสนเบื่อเต็มที เหมือนกับเจ้าพี่ของฉัน
จะทิ้งตำแหน่งนี้เสีย แล้วจะไปเป็นเมียกำนัน
โอ้เสียงเพราะเสียงเพราะแหมอยากจะเป็นกำนันอืม
ชีวิตลูกเจ้าชาย ใจสะอาด มีเชื้อชาติขัตติยะ อาหารหรูหมูกระทะ ชอบกินแปะซะปลาสวาย อาหารโปรดมากที่สุด ฉ ฉันชอบกินตูดควาย
ตัวข้านี้มีนามว่า เจ้าฟ้าสิทธิพร ปกครองเมืองทุ่งพึ่งซิตี้ ทุ่งพึ่งซิตี้เนี่ยเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์ปลาร้าไม่เคยขาด ขนาดพม่าเนี่ยยังเคยยกทัพมาชิงปลาร้า
สวัสดีค่ะเสด็จพี่
นี่คือมเหสีหีบนอก ตั้งแต่แต่งงานกับพี่เป็นไงบ้างจ๊ะ
ดีค่ะเสด็จพี่ แต่ทำไมถึงได้กินปลาร้าทุกวันเลยเพคะ
อืมมันมีธาตุเหล็ก นี่
เพคะ
นี่คือโอรสของข้า มีนามว่า สิทธิชัย
สวัสดีค่ะเสด็จพ่อ
อืม สวัสดีครับไม่ใช่หรือ
ก็ได้ครับค่ะเสด็จพ่อ
สวัสดีครับอะไรมันมีมารยาท
ก็ได้สวัสดีครับเสด็จพ่อ
สบายดีไหม
สบายดีครับเสด็จพ่อ
แล้วนางสนมที่พ่อส่งไปล่ะ
ก็ดีครับเสด็จพ่อ
ถวายบังกะโลพระเจ้าค่ะ
อืมถวายบังคมไม่ใช่หรือ
บังคมใช้ได้คนเดียวแต่บังกะโลใช้ได้เป็นสิบเลยนะพระเจ้าค่ะ
อืม
และแถมบ้านเมืองเรามีคนตั้งเป็นเป็นหมื่นเป็นแสนบังกะโลก็คงจะดีนะพระเจ้าค่ะ
อืมถวายบังคมมาแหละมันมีมารยาทกว่า
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
เจริญเจริญ และกองทัพเราเป็นไงบ้าง
เรียบร้อยดีพระเจ้าค่ะ
ปลาร้าไม่ขาดใช่ไหม
ไม่ขาดพระเจ้าค่ะ
เอาเฮเอาเฮ ขณะนี้กองทัพพม่ายกประชิดติดพระนครแล้วพระเจ้าค่ะ
พม่าบุก
ไอ้ควายบุก
ไอ้ไข่บุก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูว่าพวกมึงอยู่ใกล้กันไม่ได้ละเดี๋ยวกูอยู่แทนมันเอง
เออเออ
ไอ้ไข่มุก พม่าบุก
ไอ้ไข่มุก คุณพลออกไปดูสิใครมา เจ้าค่ะ พวกเจ้าเป็นใครกันลูก
ข้ากองทัพพม่า
มาทำมาที่นี่มาทำกันใด
ข้าจะมาชิงบัลลังก์เมืองเจ้า
ยุคนี้เขาไม่ใช้ความรุนแรงกันแล้ว มาทายปัญหากันดีกว่า
ได้แล้วฉันขอคิดเกมละ แล้วเรามาทายคำถามกันดีกว่า
ได้
แต่ถ้าใครตอบไม่ได้ถอดเสื้อผ้าทีละชิ้น
ดีนะกูมือเร็ว
งั้นมาเริ่มกันเลยดีกว่า
ได้
ถามแรกพระอะไรไม่ใส่จีวร
พระอาบน้ำ
พระอาบน้ำผิดพระโหล ถอดเลย คำถามที่สอง
เฮ้ย
ทำไมวะ
ให้กูถามมั่ง
เออ
พระอะไรสีดำ
พระโหล
ถูกต้อง
เฮ้ยไม่ได้ดิ
ก็มันตอบถูกอะ
ต่อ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 